สวัสดีค่ะ เราก็เสร็จภารกิจแล้วนะ เราก็มาเดินเลาะตลาดนะคะ มาเดินเลาะตลาดนะคะ ดูต้นไม้ดูผลไม้นะคะ โอ้มะละกอ แม่ดาเห็นมะละกอนะคะ แล้วเราก็จะไปทำธุระต่อนะคะ ธุระวันนี้มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ไปยืนงงในดงดอกอะไร ไปยืนงงในดงผลไม้ อุ้ยข่อยเห็นอะหยังข่อยเห็นหมากละมุดดกดก อุ้ยอยากได้อยากได้มีแต่แนวอยากได้อยากได้ อะไรอะไรก็มีแต่แนวอยากได้อยากได้ โอ้เอามะละกอชุมแพอ้าว เอาย่าได้แล้วมะละกอนะคะ
คือภารกิจของย่า
โอ้ย เห็นต้นมะกรูดแล้วนะ นี่ มะกรูดใบใหญ่ๆนี่ โอ้ นี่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 มะกรูดมะกรูดนะคะ เออ แต่ว่าเราเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวรอปลูกตอนหน้าฝน โอ้โห มีอะไรเยอะแยะมากมายอู้ต้นผักหวาน นี่โอ้ต้นผักหวานต้นใหญ่ อุ้ยเงาะเงาะเงาะนะคะ เงาะ โอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ละมุดพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะโอ้ยต้นมะข้อก็มีตัวนี้มะข้อหวานหรือมะข้อสมเนาะนี่เอ้าลำไยอะไร ไม่ใช่ต้นมะข้อตัวนี้ โอ้ยอันลำไยอิหยังนี่
ลำไยคิดตันไหมค่ะ
อ๋อลำไยคิดตั้นคนละว่าต้นมะข้อพี่น้องลำไยคิดตั้นคนละว่าต้นมะข้อโอ้ยเนาะตามมาถึงของนี่ลำไยคิดตั้นพี่โยโรบอกว่ามันอร่อยมากนะ
อร่อยอร่อย
โอ้ยนี่หมากพุทรานี่หมากกระทันนี่ เออหมากกระทันอุ้ยน้อยหน่อยน้อยใหญ่เอาเป็นหมากเราก็ได้ด้วยนี่ โอ้โอ้ยไม่ได้เอาไปใส่ดอกอยู่ต้นไม้นี่ละเนาะเพราะว่าชอบมากเลยนะคะ ต้นไม้นี่
ต้นไม้ไม่ได้นะจะบอกให้
ถ้าเป็นหน้าฝนเราก็จะซื้อแต่ว่าอันนี้มันหน้าแล้งแล้วมันปลายฝนต้นหนาวแล้วค่ะ เราต้องได้ดูแลยากก็เลยไม่เอาค่ะไม่สนใจนะคะ เดี๋ยวพอหน้าฝน ต้นฝนเราค่อยมาซื้อใหม่นะคะ แต่ว่าอยากได้อยู่นะคะฮะ
พูดทำไมเอาเสียงออกเพลง
นี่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 งาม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 นี่
ไปเฮ็ดกับข้าวนี่
นี่โอ้ยงามงามแท้
ใบเท่าไหร่ครับคุณปอ
50ครับ 50โอ้ยงามกระดอกนี่เอาโลดนี่
โอ้ย
20 20ป๊าดข่อยเห็นสากไหมพี่น้อง
เทั้งใหญ่เทั้งยาวนี่
เทั้งใหญ่เทั้งยาวเอาไปตำอิหยังก็ตำอันโรงทานตำสะเทือน
สะเทือนทุ่ง
สะเทือนทุ่ง โอ้ยกองเข่าก็มีแต่อันงามๆเด้อพี่น้องเด้อเอาไปย่าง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 อันนี้ก็กำลังคุยนะคะ FC ย่างก่อนย่าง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 หาแนวอยากได้ นี่ละแนวอยากได้อยากได้นะอันนี้อันเท่าไหร่จ๊ะ
อันละ100ครับ
อันละ100เนาะสีได้หมดแมันบ่
แมนครับ
สีได้ทั้งผ้าทั้งเสียมแมันบ่
ขอให้เป็นเหล็กสีได้ไหม
จ้านี่ค่ะซื้อเหล็กสีนะคะ ไปฝนพ้าฝนมีดนะคะ มาซื้อยางรัดผมนะคะ ม่วงเขียวชมพูแดง เหลืองนะคะ เอาให้ครบทุกสีนะคะ เอาให้ครบทุกสี ไหนสีเหลือง นี่สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีส้ม ไหนสีส้มอยู่ไหนเนาะ โอ้ เอาแดงอันนี้หรือเปล่า แดงไหน ถูกแล้วเนาะ ยังไม่ได้สีส้มเลยนะนี่ สีส้มมีไหมสีส้มมีไหม ไม่มีสีส้ม มีอันนั้นอยู่บ่คะ อันปอกข้อหมาน่ะมีบ่ อันนี้ เอายางมัดผมก่อน นี่ซื้อกระดิ่งไปใส่น้องหมาก่อนนะ
20 บาทจ้านะ
สีชมพู กับสีฟ้า อันนี้เสือกมันบ่นี่
จ้าทั้งเสื้อทั้งสาย ไว้ทั้งเสื้อทั้งปลอกคอมันยังกันนะชุดละ20 บาทนะ
อันนี้นะบ่ อันนี้อันคอยพยักได้แยกกันนะ มีเสือกมันแยกบ่ บ่มีแยกบ่ บ่อันนี้แยกบ่มีบ่เสือกมันนี่ เสือกอันแยกบ่มีบ่
บ่มีมีแต่มาเป็นชุด
บ่มันมีแต่เสื้อยังอยู่บ่เสื้อจูงหมา ยาย มันไปเบิ่งในหันให้ก่อนหามันยัง
เท่าไหร่นี่
20 บาท
แต่ว่าอันเป็นชุดนี้ก็20 บาทคือกันบ่ เออเดี๋ยวขอเอานี่ก็ได้
บ่มีบ่ บ่มียังเลย
เออบ่มีก็เลือกเอาอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวเอาสีไหนเนาะสีนี้ สีแดง สีฟ้า อ๋อสีฟ้านี่คือว่ามีปอกมันซะ
เอาตัวใหม่
เอออันนี้ก็บ่มีปอก
เพราะอันนี้มันสายจูงอย่างเดียว
เดี๋ยวเขาใส่ให้เขาจะได้วันนี้มันก็เจ้าแกะเอา
เออ เขาเออนั่นแหละมันต้องมีปอกเพราะว่ามันเป็นชุดน่ะนะ
เจ้าแกเอาเด่น
ข้อยก็เลยสิเอาแบบเป็นชุด
มันก็บ่มีสีฟ้าได้หลายอยู่นี่มีแต่สีม่วงเขาจะเอาใส่เลย
โอ้ย แสดงว่ายายนั้นแกเอากับหลานลูกสาวหลีตอง
เออ
โอ้ยขายอยู่บ้านอื่นก็มีอื่นก็แก
เอาบ่เป็นหยังนี่เอาอันมันได้นี่ก็ได้อะ แต่ว่าข่อยอยากได้สีชมพูมีบ่
บ่มีชมพู่บ่มีเบิดล่ะ
มีแต่สีส้มกับสีฟ้า
อืม
บ่มีอันหวาน
9 บาท
บ่มีอันหวานๆเนาะ อะ
พอดีไหม
นี่ซื้อไปให้ไอ้ถังเงินถังทองนะ
อ๋อหมามันต้องรุ่นนั้น
รุ่นไหน
นี่20 บาทนี่
ไหนไหน
เออเนี่ยอันนี้20 บาทควายไง
รุ่นนี้บ่
เออ
มันบ่พอกินบ่นี่นะแต่มันก็น่าฮักดีได
แต่นะมันต้องเอาชามใหญ่
ชามใหญ่แล้วเหรอ
เออ20 บาทแต่ราคาเท่ากัน โอ้โหเลือกขนาดแม่
แต่ อันนี้มันก็น่ารักดีนะ
ไอ้นั่นอาหารแมว
ใส่เต็มถ้วยนี้ก็พอแล้ว
ใส่ชามใหญ่ดีกว่าอาหารหมา
อ่ะ อ่ะงั้นก็เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ
เออมันใหญ่กว่ามันคุ้ม
เวลามันโตมันก็ใส่ได้เนาะ
เออ
งั้นก็เอาอันนี้ไปเก็บ
นั่นมันไม่ใช่แล้ว
แต่ค่อยเห็นมันน่ารักดี ค่อยเห็นมันน่ารักดี ไหนค่อยหยิบมาตรงไหนแล้วเมื่อกี้นี้ เออไม่รู้หยิบตรงไหนเออ นี่มาดูอันนี้นะ อันนี้เม็ดมะทั่วยังนี่
ตัวฝักเหงาตัวข้าง
ถั่วฝักยาวถั่วค้างอันนี้ถั่วยังสันนี่
หัวปี
ถั่วปีบ่อันนี้ตา ถั่วปีปลูกตอนนี้ก็ได้บ่
ไว้ได้ตัว มันจะว่า เป็น50
ถั่วปี มักถั่วพู นี่มักถั่วพู
80
แล้วก็เอาหยังอีกบัดนี้
โอ้15เนี่ยยังอยู่เดียว
อันนี้มะเขืออะไร
มาเอามาอะไร
นี่ค่อยกำลังเบิ่งอัน
เออ ได้15
ถั่วฝักยาว เอาไปถั่วฝักยาว
เป็น นั่น ก็อันกระดานน่ะนะมือกูน่ะเธอมือเราน่ะยับไป นี่นะเอาเออนั่นน่ะตัวนั่นละ
เม็ดอันเดียวกันไหมพันธุ์เดียวกันไหมนี่
แบบไร
อันนี้อันแบบประปูแบบว่า
ตาตา ตาอันนี้ฟักใหญ่เนื้อหลายบ่
ครับ
บ่เท่านั้นบ่ อ่ะ เอาอันนี้ด้วย
90
กวางตุ้งดอก
95เลย
กวางตุ้งดอกแล้วก็ผักหอม ผักหอมนี่พันธุ์ใหญ่หรือพันธุ์เล็กตา
เหรอ
พันธุ์ใหญ่หรือพันธุ์เล็ก
พันในวัดใจพันไหน
พันโน่
พันธุ์ใหญ่แม่นบ่
เออ
เออคันพันธุ์น้อยมันออกดอกไว้
เอาแบบนั้น
อันนี้ถั่วฝักยาวอันนี้
นี่เรามาแซ่บนะ
โอ้อันนี้นะงามแท้เนาะ
กรอบหวานค่อยปูขายอยู่เดี๋ยวนี้นะ
แม่นบ่ แม่นบ่พันธุ์นี้บ่
น้ำฟองซอง
อันนั้นก็เอาอันนี้ออกซะนะ เอาอันนี้ออก
แบบนั้นมันไม่ได้เขามีค่อยซื้อกินเราต้องเอาแบบมันแซ่บๆกรอบ
เอาแบบนี้เนาะ กรอบมันบ่ฝักใหญ่มันบ่
ๆต้องไปเทียบกันฟาสโกพร้อมได้มันถึงกรอบ
ฮะ
ฟาสโกที่ฟาสโก
ฉีดฟ้าโก
ฟาสโกของอัน บุญมาพันดวงน่ะนะ
บ่
เออ
มักแตงคอยปลูกคอยย่ามันบ่เป็น
ฉีดฮอร์โมนดู
นั่นแหละมันไม่ได้ฉีดฮอร์โมนดูๆนี่แหละ
เป็นจังหวะ
315 บาท
รถได้เขาอยู่บ่ตาซื้อให้เราเนี่ย
เอาหมดเร็ว
ฮะ
315 บาท
อันนี้พักหยังนี่ผักอีตูบ่
เอาไปที่ตู้ตัวนี้
บ่เอาผักอีตูเอานี่ล่ะนี่เอา คอยเอาสองอย่างนี่ล่ะ
หลายบาท
โอ้ยก็รู้เห็นหรอก315 บาทเนาะ
เอา เจ้าซื้อหยังไปปลูก
ค่อยจนได้ขายแล้วค่อยซื้อไปยี
บ่เบิ่งหนูจะปลูกได้เลยจังได้ขายนะ
โอ้สองเชื่ออะไรเนี่ย
เอาก็ค่อยไม่ได้ฉีดยาเด้ค่อยฉีดแต่ฟาสโกคั่นแหละค่อยปูอัน เดี๋ยวนี้นะขายอันนี้แหละถั่วฝักยาวครับอันเนี้ยผักกาดซอยผักกาดหินผักอีตู
บ่
วันนี้ก็เอาไปปลูกเดี๋ยวเพิ่นถ้ามันงามอ้อมเพิ่น
เบิ่ง
ได้ขายหมดแล้วล่ะคันใส่ใจ
อัน เอออันนี้น่ะงามได้เนาะอันนี้เนาะผัก
งามอันนี้นะกวางตุ้งของยุค
อืม
มันจะแซ่บแต่เจอน้ำมันหอยอันนี้นะคน
มันหลายนี่
บ่
บ้านเฮามีนิยมกินด้วยต่างประเทศกินนะแซ่บ
ค่อยเคยปลูกอยู่งามอยู่
ขายดีคือเดี๋ยวมันหวานอันนี้นะ
อืม
เออมันหวาน
มันหวาน ผัดใส่น้ำมันหอย
สิเลยแล้วสิเลยแล้ว ผักกาดนี่ก็งามได้เนาะ
กวางตุ้งฮ่องเต้
อืม สิเลยผักกาดตัวเจ้าเอานี่นะ
นั่นแหละกันย้อนล่ะรถ
จะให้เราหาเธอโลดใจ
อันนี้ เขียงนั่นน่ะ
น่ะสิเลย
อยากเอายี่ห้อแบบนี้มันจะแซ่บ
เอาแบบของเจ้าอะนะเออแบบนี้นะ
เอาแบบนั้น พูดไปหาทางพูด
บ่
เงินพูด
โอ้เขาจะว่าคนไรเอาเราไม่ได้ที่รถไว้เลย325 32 315
เอานี่ตาเอาดูขายดูนี่ขายนั่นเลยนี่นะ
เอา85เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ขายนั่นเลยผักหอมเจ้านี่นะ
หาเนี่ย
โอ้ ไหนยาได้อะไร โอ้ยจักบาทนี่นะ 550 โอ้ ข้อยบ่มักสีมันมืด
สีมันมืดแบบไหน
เออ ข้อยมักสีแจ้งๆ เฮ้ย อันนั้นคืออะไร
อย่าไปส่องก่อนนะ อย่าไปส่อง
อ๋อ
บ่เอาบักถั่วบักหนาวบักถั่วปีนี้เนี่ย
เออ ก็เอา ก็ใช้ให้เจ้าแล้ว เอา อันนี้หอมหยังเกาะ
หอมแดง
หอมแดงเนาะ เอา
75 เลยเด้อ
ของข้อยเท่าไหร่ดอก
75 อยู่เนี่ย เอามาใช้ 15 บาท แต่พอดีเป็น 15 กับ 15 90 เป็น 90
เฮ้ย ฮอดพุ้นแล้วบ่ตา
ถ้าเราได้ขีดนึงเป็น 90 บาท
มันฮอดพุ้นแล้วบ่
ฮอดตัว
เอา คือข้อยหยิบสองสามอันนึงคือฮอด
บ่ บ่ทันฮอด ตาสั่งน่ะ
บ่แม่น พูดถึง เอา ฮอดแล้วบ่ขีดนึงน่ะ
เออ พอดี
พอดีแล้วบ่ เออ พอดี เอา แถมบ่นี่
แถมก็ได้ เอา แถมมาอีกก็ได้
เออ เอา เอาซั่น
เออ
เออ โอ้ย คุณตาใจดี
สองละ 10 สองละ 15 ก็มีอยู่ เบิ่งว่า เอามาเบิ่งว่า สาวก็มี สาม